หนึ่งในเหตุการณ์ระดับโลกที่สื่อให้ความสนใจในช่วงปลายธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือความตึงเครียดในทะเลแดง ซึ่งเป็นพื้นที่ในภูมิภาคตะวันออกกลางที่เสี่ยงจะกลายเป็นอีกจุดเดือด หรือเป็นสมรภูมิการสู้รบ นอกจากการสู้รบในฉนวนกาซาระหว่างกองทัพของอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่เริ่มมีการต่อสู้กันมาตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุการณ์ในฉนวนกาซายังไม่คลี่คลาย ก็เกิดเหตุการณ์ใหม่ที่บางสื่อประเมินว่าอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดวิกฤตการขนส่งระดับโลก The Intelligence Podcast ในตอนนี้จะขอวิเคราะห์สถานการณ์ในทะเลแดง และสรุปให้ฟังว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นอย่างไร มีความสำคัญยังไง รวมถึงวิเคราะห์แนวโน้มในอนาคตด้วย สำหรับเหตุการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในทะเลแดง จนทำให้พื้นที่ดังกล่าวได้รับความสนใจขึ้นมา และกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการสู้รบระหว่างประเทศ เริ่มมาจากการที่กลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มฮูซี หรือในบางสื่อเรียกว่ากลุ่มฮูตี มีฐานปฏิบัติการเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศเยเมน ซึ่งเป็นประเทศที่ติดอยู่กับทะเลแดง กลุ่มฮูซีเนี่ยใช้โดรนและขีปนาวุธโจมตีเรือสินค้าที่แล่นผ่านอ่าวเอเดนและทะเลแดงอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการยกระดับการโจมตีหนักขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุผลที่กลุ่มฮูซีโจมตีก็เป็นไปเพื่อจะตอบโต้กองทัพอิสราเอลที่ยังคงเดินหน้าทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาต่อไป จนเป็นเหตุให้มีพลเรือนชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จนปัจจุบันก็เกินกว่า สองหมื่น คนแล้ว กลุ่มฮูซีก่อนหน้านี้เขาได้ประกาศตัวสนับสนุนชาวปาเลสไตน์มาตั้งแต่ต้น ก็เลยไม่พอใจการกระทำของอิสราเอล และตั้งใจจะก่อกวนอิสราเอลด้วยทุกวิธีที่ทำได้ เดิมทีกลุ่มฮูซีก็มีอุดมการณ์ต่อต้านอิสราเอลและประเทศตะวันตกอย่างสหรัฐอยู่มาก่อนแล้วด้วย สื่อต่างประเทศหลายสำนักเชื่อว่ากลุ่มฮูซีกล้าโจมตีอิสราเอลในตอนนี้ เพราะว่ามีประเทศสำคัญอย่างอิหร่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนอยู่ กลุ่มฮูซีจึงมีทั้งอำนาจทางการเมืองในเยเมน และมีความเข้มแข็งทางการทหาร มีกองกำลังและมียุทโธปกรณ์ที่สามารถใช้ในการโจมตีเรือขนส่งสินค้าที่แล่นผ่านทะเลแดงได้ ที่ผ่านมากลุ่มฮูซีพยายามก่อกวนหรือสร้างปัญหาให้กับอิสราเอลมาตลอด เพื่อที่จะแสดงออกว่าต่อต้านและไม่สนับสนุนที่อิสราเอลโจมตีในฉนวนกาซา โดยตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฮูซีพยายามโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลด้วยขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีความพยายามจะส่งโดรนข้ามฟากเข้าไปโจมตีที่อิสราเอลด้วย แต่ว่าที่ผ่านมาความพยายามดังกล่าวไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีเรือรบของสหรัฐคอยเฝ้าระวังและคอยดักยิงขีปนาวุธของกลุ่มฮูซีตกลงไปในที่ทะเลซะก่อน ดังนั้นคราวนี้ที่กลุ่มฮูซีเปลี่ยนเป้าหมายจากการที่โจมตีเข้าไปที่อิสราเอลมาโจมตีที่เรือขนส่งสินค้าแทน จึงอาจจะเป็นการกดดันทางอ้อมเพื่อให้นานาชาติร่วมมือกับกลุ่มฮูซีในการหยุดอิสราเอลไม่ให้ทำสงครามในฉนวนกาซาอย่างจริงๆจังๆสักที เพราะไม่เช่นนั้น กลุ่มฮูซีจะทำให้เรือขนส่งสินค้าของนานาชาติไม่สามารถแล่นเรือได้อย่างปลอดภัยในพื้นที่ทะเลแดง และในที่สุดก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้กลุ่มฮูซีได้แสดงศักยภาพแล้วว่าเขาสามารถสร้างความห่วงกังวลได้ ก็คือเหตุการณ์ที่กลุ่มฮูซีส่งเรือเล็กเข้าไปปิดล้อม สกัด แล้วก็ยึดเรือสินค้า Galaxy Leader ที่เป็นของอิสราเอลเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา การที่กลุ่มฮูซีเปลี่ยนเป้าหมายแล้วก็เลือกที่จะโจมตีเรือขนส่งสินค้ามากขึ้น ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา แทนความพยายามที่จะโจมตีเข้าไปที่มาตุภูมิของอิสราเอล อาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี้ที่ต้องการดึงให้ทั่วโลกสนใจและหันมาแก้ไขปัญหาให้กับชาวปาเลสไตน์จริงๆจังๆ รวมทั้งให้ทั่วโลกร่วมกันกดดันอิสราเอลให้มากกว่าที่ผ่านมาสักหน่อย และอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากการที่กลุ่มฮูซีเองก็มีขีดความสามารถมากพอที่จะโจมตีเรือขนส่งสินค้าที่อยู่ในระยะใกล้กว่า และสร้างความหวาดกลัวให้กับทั่วโลกได้ง่ายขึ้นมา แม้จะมีเป้าหมายที่จะโจมตีและสร้างความปั่นป่วนไปให้อิสราเอลก็ยังไม่ได้ได้ผลสักเท่าไหร่ พอเกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มฮูซีโจมตีเรือขนส่งสินค้าอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ทั่วโลกเริ่มห่วงกังวลอย่างจริงจัง เพราะนอกจากจะเป็นการเปิดแนวรบใหม่นอกฉนวนกาซา ความเคลื่อนไหวนี้ยังส่งผลกระทบต่อการขนส่งสินค้าในทะเลแดง ซึ่งมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าที่ตั้งแล้วก็ฟังก์ชันของทะเลแดงจะสามารถเป็นฮอตสปอตความขัดแย้งระหว่างประเทศได้ง่ายๆ ทะเลแดงคือพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางระหว่างคลองสุเอซของอียิปต์และช่องแคบบับเอลเมนเดบ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของทะเลแดง แล้วก็อยู่ติดกับประเทศเยเมนของภูมิภาคตะวันออกกลาง และประเทศจิบูติของภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก ทะเลแดงถือว่าเป็นทะเลที่มีประเทศต่างๆอยู่ติดกันถึงหกประเทศ ถ้าไล่จากเหนือลงใต้วนเป็นเข็มนาฬิกาก็จะเริ่มจากประเทศอียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย เยเมน จิบูติ เอริเทรีย และซูดาน ซึ่งทะเลแดงนี้ถือว่าเป็นเส้นทางการค้าขายของโลกที่สำคัญ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการค้าขายระหว่างประเทศ และเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ที่ขนสินค้าต่างๆ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเส้นทางหลักสำคัญในการขนส่งสินค้าระหว่างยุโรปกับเอเชีย ถ้าคุณผู้ฟังยังนึกภาพไม่ออก ลองย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนที่เรือเอเวอร์กรีนติดแหงกอยู่ในคลองสุเอซนานเกือบสัปดาห์ จนเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์อื่นๆเดินทางต่อไปไม่ได้ สถานการณ์นี้ก็มีผลกระทบประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าสาเหตุเนี่ยมีความแตกต่างกันมาก เพราะว่าในครั้งนี้สาเหตุคือความตึงเครียดจากความขัดแย้งระหว่างประเทศ ที่ทำให้การเดินเรือไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เหตุการณ์ที่ตึงเครียดที่สุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฮูซีใช้โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับ โจมตีเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติปานามา แล้วก็เรือสัญชาตินอร์เวย์พร้อมๆกัน ขณะที่แล่นอยู่ในทะเลแดงค่ะ โดยกลุ่มฮูซีเขาก็อ้างว่าเรือบรรทุกสินค้าทั้งสองลำไม่ตอบกลับการติดต่อของกลุ่มฮูซี แต่อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นเรือสินค้าทั้งสองลำก็ไม่ได้รับความเสียหายรุนแรงนะคะ แม้ว่าเรือบรรทุกสินค้าแต่ละลำเนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายรุนแรง การที่เส้นทางขนส่งสินค้าและการเดินเรือขนส่งสินค้าไม่สามารถใช้การได้ที่ทะเลแดงอย่างปลอดภัย ก็จะสร้างความวิตกกังวลไปทั่วโลก เรือขนส่งสินค้าจำนวนมากค่ะทางบริษัทต้นสังกัดก็ตัดสินใจที่จะชะลอกำหนดการเดินเรือออกไปก่อน บริษัทบางส่วนก็มีการปรับเส้นทางเดินทางใหม่ พร้อมๆกับพยายามจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ปัจจุบันมีเรือขนส่งสินค้าที่ได้รับผลกระทบเรื่องการเดินเรือจากหลายๆประเทศ สินค้าหลากหลายก็ไม่สามารถเดินทางผ่านทะเลแดงได้เหมือนเดิม สินค้าดังกล่าวก็มีหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เคมีภัณฑ์ อาหาร ปุ๋ย เฟอร์นิเจอร์ เซมิคอนดักเตอร์ ไปจนถึงรถยนต์ เรื่องนี้ที่ว่าอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะไม่ใช่แค่เรือขนส่งสินค้าที่จะได้รับผลกระทบอย่างเดียว สถานการณ์นี้มีความเสี่ยงจะทำให้ราคาน้ำมันโลกผันผวนและปรับตัวสูงขึ้นด้วย เพราะว่าบริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติบางส่วน ก็ได้ประกาศยุติการใช้เส้นทางทะเลแดงชั่วคราวค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้มหาอำนาจโลกด้านการทหารอย่างสหรัฐอเมริกาถึงกับต้องออกโรงด้วยตัวเอง โดยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐประกาศจัดตั้งกองกำลังผสมภายใต้ชื่อปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation Prosperity Guardian ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติการร่วมของหลายๆประเทศพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐค่ะ เป้าหมายเพื่อที่จะรับมือกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในบริเวณทะเลแดงและอ่าวเอเดน ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางการขนส่งสำคัญของโลก นอกจากสหรัฐแล้วก็มีหลายๆประเทศที่เข้าร่วมในปฏิบัติการนี้ ที่แน่ๆเลยก็มีสหราชอาณาจักร บาห์เรน แคนาดา อิตาลี และกรีซ รวมทั้งยังมีอีกหลายประเทศที่เข้าร่วม แต่ว่ายังไม่ต้องการเปิดเผยรายชื่อนะคะ มีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยได้เชิญประมาณ สามสิบแปด ประเทศเข้าร่วม ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในความร่วมมือกลุ่ม Combined Maritime Force ซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในตะวันออกกลาง เพื่อที่จะปกป้องเส้นทางเดินเรืออยู่แล้วค่ะ จากการที่สหรัฐเล่นใหญ่แล้วก็มีปฏิบัติการ Operation Prosperity Guardian ก็ทำให้มีการส่งเรือรบอย่างน้อยสองลำของสหรัฐนะคะ ไปประจำการอยู่ที่บริเวณช่องแคบบับเอลมันเดฟค่ะ ก็คือ ยู เอส เอส Carney และ ยู เอส เอส Mason เป้าหมายสำคัญเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับการโจมตีโดยกลุ่มฮูซีค่ะ และนอกจากนี้สหรัฐไม่ได้ทำแค่ปฏิบัติการ Operation Prosperity Guardian นะคะ สหรัฐยังได้มีการเรียกร้องไปยังคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ให้ใช้มาตรการตอบโต้การโจมตีของกลุ่มฮูซีด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อเสรีภาพในการเดินเรือ การค้าระหว่างประเทศ และความมั่นคงในน่านน้ำสากลค่ะ งานนี้เนี่ยสหรัฐเล่นใหญ่มากนะคะ เพื่อที่จะปกป้องเส้นทางการค้าสำคัญของโลก รวมถึงผลประโยชน์ของบริษัทสหรัฐที่ใช้ทะเลแดงเป็นเส้นทางขนส่งสินค้า ที่สำคัญก็คือทำไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของอิสราเอล ที่กำลังยุ่งอยู่กับสถานการณ์ในฉนวนกาซาด้วย นอกจากนี้ค่ะสหรัฐยังได้ใช้โอกาสนี้แสดงอำนาจในฐานะประเทศที่มีพันธมิตร พร้อมที่จะร่วมมือด้วยเสมอ พร้อมๆกันนี้สหรัฐก็ได้ป้องปรามหรือว่าข่มขู่ไปยังอิหร่าน เพื่อที่จะไม่ให้ทำอะไรไปมากกว่านี้ที่จะเป็นการสร้างบรรยากาศสงครามหรือทำให้เสี่ยงเกิดการเผชิญหน้าทางการทหารในทะเลแดงค่ะ ถ้าจะให้วิเคราะห์สถานการณ์นะคะ ก็ขอแชร์ความเห็นเป็นประเด็นประเด็น เพราะว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็พัฒนาไปไวมากสำหรับสถานการณ์ความมั่นคงในตะวันออกกลางในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ แม้เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับความพยายามของกลุ่มฮูซีที่จะโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐและอิสราเอลอยู่เรื่อยๆ แต่คราวนี้เหมือนกับว่าพออเมริกาเคลื่อนไหวมากขนาดนี้แล้ว โดยมีการเคลื่อนเรือมารอเลยเนี่ย เราเชื่อว่าจริงๆแล้วไม่น่ามีใครอยากจะปะทะตรงๆกับกองทัพของอเมริกานะคะ โดยเฉพาะกองกำลังของกลุ่มฮูซี ซึ่งมีศักยภาพแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะสามารถสู้กับสหรัฐอเมริกาได้นานไหม ดังนั้นถ้าการที่สหรัฐตั้งปฏิบัติการ Operation Prosperity Guardian ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะทำให้สถานการณ์ไม่ลุกลามบานปลายไปมากกว่าที่เกิดขึ้นค่ะ และที่สำคัญก็คือถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าการคำนวณผิดพลาดทางการทหาร หรือว่า miscalculation ก็ไม่น่าจะมีการปะทะกันตรงๆไปมากกว่านี้ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าห่วงกังวลก็คือเรื่องผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานโลก หรือว่า global supply chain ค่ะ เหตุการณ์นี้ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในทะเลแดง จะสามารถสร้างวิกฤตด้านห่วงโซ่อุปทานโลกได้เลยหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ หลายๆสื่อก็ประเมินว่าจะไม่มากขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าโลกเนี่ยได้เผชิญวิกฤตห่วงโซ่อุปทานที่เลวร้ายที่สุดมาแล้ว ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่ว่าท่ามกลางบรรยากาศโลกที่ตึงเครียดแบบนี้นะคะ ใครจะไปรู้ว่าจังหวะนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะตัดสินใจแบบเหนือความคาดหมายเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศโลกก็ได้ และจากเหตุการณ์ความขัดแย้งในช่วงปีที่ผ่านมา ก็เป็นบทเรียนให้กับนักวิเคราะห์ได้เหมือนกันว่า บางทีเรื่องที่เราคิดว่าไม่ควรจะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ การเมืองระหว่างประเทศในปัจจุบันมีความไม่แน่นอนเพิ่มสูงขึ้นมาก เราอาจจะต้องติดตามการตัดสินใจของผู้นำประเทศต่างๆมากขึ้น ในกรณีนี้ก็อาจจะต้องดูความเข้มแข็งของกองกำลังผสมที่อเมริกาจัดตั้งขึ้น ว่าจะสามารถป้องปรามกลุ่มฮูซีได้หรือไม่ จะได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรจริงๆหรือเปล่า หรือว่าทะเลแดงกำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่กลุ่มฮูซีใช้เป็นข้อต่อรองอำนาจกับประเทศต่างๆ ที่ยังจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้ในการขนส่งสินค้าต่อไป The Intelligence Podcast ในตอนนี้ขอสรุปว่าความตึงเครียดในทะเลแดงก็ทำให้เราได้เห็นว่าพื้นที่ที่เป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ มีโอกาสตกอยู่ในความเสี่ยงได้ เมื่อประเทศต่างๆมีความขัดแย้งกันค่ะ และในกรณีนี้ก็มีตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐหรือว่า non-state actor อย่างกลุ่มฮูซีเข้ามามีบทบาทสำคัญด้วย หวังว่าโลกของเราจะยังไม่เกิดจุดขัดแย้งอีกแห่งนะคะ และหวังว่าก็จะไม่เกิดปัญหาการขนส่งระหว่างประเทศอีก ใน The Intelligence ตอนหน้าจะหยิบเรื่องไหนมาพูดคุยกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ